เจ้า
สิขึ้นเฮือนใหม่
ตายาย
ร้านที่เฮือนใหม่
ขึ้นเฮือนใหม่
ทำให้พูนแต่ก่อนเป็นของเขานี่
พิธีขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณเนาะจ้ะเนาะ เอา อาหารที่เส้นแล้วเอามาให้เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เจ้าที่เจ้าภูมิ
จ้ะ
ลูกหลานมาอยู่นำเร็วอะ ให้มีโชคมีลาภเด้อบัดนี้
จ้ะ
มาคืนเฮือนใหม่ให้กินให้อยู่ให้ยากนี่
แต่กระถามันปรับมันเยยเนาะเออหมดเราเจ็บไม่ให้ได้
เนาะจ้า
มาอยากเด้อทีนี้
มาเด้อ ตาเอ้ย บ้านใหม่ขอให้ อยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความร่มรื่นมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเด้อ ให้ซึมให้เย็นสิ่งบ่ดีกับบัดนี้
จ้า มีโชคมีลาภเขียวบ่ยัง
โอ้ย อ้วนอ้วนเป็นลันเลยเนี่ย
ลุงหวัดดีจ้า ทายไปให้ฝรั่งเบิ่ง
เด้ออย่ามาเล็กคือโค้งไปจังไหนมาจังไหนมาหลายแท้ ไปลบไปเรียกทางไหนถามเมืองบัน
ว่าบ้านแม่มีท้องนอก
เออว่ามัน
ที่ว่าชุ่มเย็น มาอาศัยเลยเด้
โอ้ มาอาศัยว่าบ้านนี้ชุ่มเย็นบ้านเนาะ
มาอยู่บ้านนี้เด้ โอ้ยว่า คือ ว่าจะมีนั่นล่ะ
ถามเมืองว่ามาจะใส่
บารมีบารมี คือได้ญาติมาหลายแต่เด้มาหลายก็ว่าจะมาชุ่มเย็นแต่เด้
เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้มา
ก็จะมาชุ่มเย็น
มาจากเมืองมันคำทอง
เออ
ได้ยังมาแน่บาทถาม
มีทุกอย่างไง
หอยขามาใส่ หัวควาย ว่าสัก
ทุกอย่าง
ไม่รถไม่ล่ะ มาดี
หาบเงินหาบทองกะมา
หมด บาทที่ถามว่าว่าสิเด็ดจะได้เดี๋ยวมาน้ำบ่
มาเอา
มาสร้างมาซุ่มมาเย็นเออเออเออเข้าใจเลี้ยงก็ได้มาหมดแล้ว
หมดแล้ว
จังได้นี่บ่ได้มานำ
บ่
เข้าหนีเลย
ให้ขึ้นอยู่
จังไดกัน
ขอขอ กันพ่อกันจะขึ้นแน่พ่อกันจะขึ้นเด้อ
ขอเย็นมาอาศัยก็ต้องมีเรื่องจ้างได้
แม่
คนเดียว
ไหลเงินเราไหลคนไหล เอาตีนเหยียบมันมาให้ล้างล่างน่ะ เออเอาล้างล้างล้างเอามือถู เออถูให้ชุ่มให้เย็นเลย เออเอาขึ้นเอานางมา เอาเงินให้ล้าง
ผู้ล่างผู้ล่างผู้ล่างโอ้
ให้ล้างล้าง
ล่างได้หละ เฮ้ยกูล่างเอาเงินคนจะโน่บาทกูเงินเรือไป
ทายอยู่ละ
ล่างล่างนี่ล่าง
เออเอาเงินให้ล้างนะ
ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวมันจะหาย
ล้างแค่นั้นพอแล้ว
มาขึ้นมาล่างเล็กล่างเล็กไปจะพรุ่งนี้
มัดเสานะ จ้าจ้า
อย่างที่กันเรา
แล้วมันทำได้ควรมาก
แพ็คหนึ่งอ่ะแพ็คหนึ่งมีสี่ขวดเนาะเอามาสองแพ็คสองแพ็คสองแพ็ค เจิมนะคะว่าไอ้ เออไปโต๊ะคิวน่ะเออให้ละ
บางที
ไม่ใช่ คือว่า ตอนไป ตอนไปใส่แล้วเออมันก็เออ ก็ไปใส่ตอนประมาณวันน่ะไม่ใส่เนาะ มันก็เปลี่ยน